สวัสดีครับผมดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mine Survival กันอีกแล้วนะครับ โอ้ทุกคนนะสงสัยว่าอ้าวพี่ทำไมบ้านพี่ดูเปลี่ยนไป ก็คือ โยกลับมาเล่นใหม่รอบที่ฟาร์มอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้โยก็ปรับปรุงบ้านเรียบร้อยแล้วได้รองเท้าแบบรองเท้าเพชรมาแล้วด้วยนี่ มาตอนนี้เราก็มาเล่นกันต่อดีกว่านะครับสำหรับวันที่ 9 มาขอน้ำก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอากรงเอาเกราะอะไรก่อนอุ้ยเรามีต้นไม้ก็มาปลูกก่อนดีกว่า เดี๋ยวซอมบี้มันมาเยอะ ตอนนี้โยก็ได้ปืนใหญ่ ปืนใหญ่เพชรแล้วก็ปืนใหญ่เงินแล้วนะฮะ โอ้โหมืดอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีแตนเยอะเลย โอ้โหซอมบี้มา โอ้โหมากันเยอะเกิน นี่เข้าสู่วันที่ 9 แล้วเนาะ น่าจะมากันเยอะเกินไปแล้ว มาเยอะเกินไปแล้ว ไปเราไปจุดไฟแถวเลนบนดีกว่าฮะ เพื่อเราจะได้หาของได้ง่ายขึ้น เฮ้ยทำไมซอมบี้ไม่เดินตามไหมไหนไปเดินดูก่อนนะ อ๋อ นี่ไงเดินตามมาแล้ว เช้าสักที ตอนนี้โยก็เริ่มเอาชีวิตรอดเริ่มง่ายขึ้นนะฮะ จะไม่ตายเด็ดขาดเลยโยเล่นมาแล้วไม่ตายเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ 10 แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้โยจะปรับปรุงเป็นบ้านแบบไหนนี่ก็ปรับปรุงแบบบ้านเล็กๆไปก่อนแล้วกันพอถึงวันที่ 20 หรือว่าเราหาพวก ปลูกต้นไม้ที่ปลูกต้นไม้เพิ่มเยอะๆแล้วโยก็จะเปลี่ยนบ้านให้มันแบบขยายขึ้นนิดนึงนะ โยจะไม่สร้างบ้านใหญ่มาก เดี๋ยวโยจะตายง่าย แมงมุมเยอะเยอะแยะมากมายเลย อุ้ยโยมีดาวกระจายด้วยยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เดี๋ยวลองใช้หน่อยดีกว่า ขอเป็นชุดเกราะชุดเกราะ ชุดเกราะเงินได้แล้ว ใส่ไปเลยนี่ดูเท่ไหมล่ะ <laughs> อันนี้ล่ะ อุ๊ย เราสามารถครับธนาคารได้แล้ว ดีเลยดีเลย เอาธนาคารไว้ตรงนี้ แล้วก็โยจะสร้างป้อมปืนเพิ่มดีกว่า เอาเป็นป้อมปืนหอคอยกับปืนใหญ่ตรงนี้เพิ่ม เอ้ย เอาหอคอยเพิ่ม โอ้โห แป๊บนึงของเราเยอะมากเลยเนี่ย มาขอแค่นี้ก่อนแล้วกันคอยก็เอาไว้ตรงนี้อะ นี่ไว้ตรงนี้เลย อัพเพิ่มเลเวลหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวต้นไม้ โอ้โห ปลวกกัด อ๋อ นั่นไงไหม เห็นไหมปลวกไปใจกัดต้นไม้นะฮะ แต่ว่ากัด เอ้ย จะไปกัดดอกไม้ ตอนนี้มันกัดดอก ตอนนี้มันกัดต้นไม้เราไป2ต้นก็ไม่เป็นไรนะฮะ เอาเฮ้ยยายเด็กผีนั่นมา สวยแล้วครับ อย่าให้มันยิงเราเด็ดขาดเลย ยิ่งเลือดเราเหลือแค่ 12 เองนะเนี่ย โอ้ยยายเด็กผีมาต้องรีบวิ่งก่อนนะครับ โอ้ย โอเค เราหาแหล่งน้ำก่อน จำได้มี เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้โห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  ใจเย็นครับพี่ โอ้ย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 โดน damage โดน damage อ๋อ โดน damage นิดนึง ดีนะไม่โดนอะไรมากอะ ฝนตกแล้วเราได้มีน้ำกินแล้วโอ้บ่อน้ำเราก็มีแค่นิดเดียวเลยเนี่ยแต่ก็ได้น้ำมามากพอตัวเลย โอ้ยดีดีดีฝนตกนี่ถือว่าดีมากเลยนะ ขอเก็บของก่อนดีกว่าเอ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้โยไม่รู้นะโยขอลองหน่อยนะมันเป็นแบบเป็นเต็นท์อะไหนลองหน่อยสิ จึ๊บ ทำไงอะ ตั้งจุดกำเนิดบ้านอ๋อมันตั้งจุดกำเนิดบ้านไอ้เจ้าเต็นท์อันนี้โยเพิ่งได้มานะอันนี้ ละโยจะมาซื้อเพชรอีก5อันดีกว่านี่โยได้เพชรมา5อันเยอะเลยแล้วก็ซื้อทองนี่โอ้โหทองไม่พอแฮะโยอยากทำแบบปืนใหญ่เพชรนะ อยากทำปืนใหญ่เพชรอะเดี๋ยวโยขอกินข้าวอะไรก่อนเพื่อเพิ่มเลือดโยก่อนนะครับ ถังน้ำต่อแต่ว่าเรายังไม่มี ของมาทำต่อนะ ชุดเกราะ เฮ้ย ดาบเพชร นี่ขอดาบเพชรก่อนละกันอยากได้มานานแล้วดาบเพชรดอกไม้เอาหนังสัตว์เก็บแล้วก็เอาขี้เราเก็บก่อน เอาอะไรเก็บอีกนะใยแมงมุมใยแมงมุมเก็บก่อนทำเด็บเป็ดตกปลาด้วย ถ่านไม่เก็บ เสบียงยาไปเผื่อด้วยแล้วก็เอาเป๊ปซี่เก็บด้วย กินไปด้วยหาไปด้วยฮะเพื่อเพิ่มเลือดไปด้วย โยว่าโยจะทำคบเพลิงเพิ่มนะเต็นท์คบเพลิงเพิ่มอีกหลายอันเลยเพราะว่าโยจะได้จุกแบบนานๆเลยตรงอื่นอ่ะโยทำแต่บริเวณรอบๆบ้านโยไงแต่ว่าโยยังไม่ได้ทำจุดอื่นเลยนะ อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวโยหาธงหาถ่านหาไม้เพื่อมาคราฟก่อนดีกว่าเพราะว่ายังไงบ้านโยอ่ะมันไม่พังอยู่แล้วเพราะว่าบ้านโยมีปืนใหญ่แบบ ปืนใหญ่อึดๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหตอนนี้โยขอไปขี้ก่อนนะครับตอนนี้ขอไปขี้ก่อนละไปก่อนละไปก่อนละลืมไปลืมขี้เลยตอนนี้ยังไม่ทันไรมืดแล้วมาเราได้คบเพลิงมาตั้ง2อันแล้วหลบก่อนหลบไม่ทันโดน damage ไป1โอ้ยเจ็บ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 ปาเรารีบไป จุดคบเพลิงตรงนี้ดีกว่าโอ้ยหมูเนี่ยโยว่าจะเอาเพชรมาอัปเดตกำแพงเพชรดีกว่านะเพราะว่ากำแพงเพชรเราอ่ะมันทั้งเลือดเยอะแล้วก็เวลาซอมบี้มาบุกบ้านเราอ่ะมันจะได้มาตีเพชรเราไงเพชรเนี่ยมันอึดมากเลยนะโยขอแนะนำให้อัปเดตเพชรก่อนดีกว่า เฮ้ย อ่ะจุดคบเพลิงหน่อย จุดหน่อยจุดหน่อยจุดหน่อย นี่ แล้วก็มาไกลนะโอ้โหซอมบี้ตัวนี้มาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้เหมือนโยเจอไอ อัญมณีสีเหลืองแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นอ่ะมันโยเห็นอยู่อ่ะโยเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวปวดขี้อีกอัปเดตหน่อยนี่อัปเดตเข้าไปนี่โอ้โหปืนใหญ่เรานี่พร้อมบวกนะปืนใหญ่เรา ปุ๊บแล้วเอ้ยแฮมสเตอร์อุ้ยมันโจมตีเหรอมันโจมตีเรา เฮ้อจากการฆ่าทีเดียวไปเลย นี่ไงอัญมณีสีเหลืองโอเครีบขุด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 โอเคได้แล้ว ต่อไปอัญมณีสี เอ้ยอันนี้มันสีเขียวสิอัญมณีสีเหลืองอยู่แถวเนี้ยโยจำได้มาอยู่แถวนี้นะ ไฟจ๋าไฟอยู่ไหนนะ อัญมณีสีเอ๊ะนี่ไงเจอแล้วอัญมณีสีเหลืองโอเคได้แล้วถ้าเราได้ประมาณ3อันก็จะทำป้อมรักษาได้โยต้องการป้อมรักษามากเข้าสู่วันที่14แล้ว โอ้ย โอ้ยกินก่อนหาอะไรกินก่อนเลือดเราเหลือน้อยแล้วนั่นเนี่ยโอ้โหเนื้อเราก็ใกล้หมดแล้วด้วยเดี๋ยวต้องหาเนื้อเพิ่มมันเนี่ย ต้องการหินสีเหลืองอีกอะตรงนี้มีหรือเปล่าหินสีเหลืองอะเราต้องการเพิ่มอะ มาตัดต้นไม้เยอะเอ้ย ทำไมหมูวิ่งอะ ดมหมาป่าจั่วเหรอ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> เจอแล้วครับหินสีเหลืองเจออีกแล้วอุ้ยเท่ากับว่าเราทำป้อมได้แล้วก็ทำจ่อได้แล้วนะแต่ว่าเงินเรายังไม่พอนะอุ้ยโชคดีฝุดๆเลยว้าวโอ้แป๊บหนึ่งขุดไม่ได้ฮะของเรามันเต็มอะแล้วก็หาเสบียงเพิ่มต่อไปเรื่อยๆจนถึงวันที่จนถึงกลางคืนนะ แถวนี้มีงูรู้ไหมพอเราฆ่างูมันจะ drop หนังมานะลองดูนะนี่เนี่ยเห็นไหมมัน drop หนังมาให้เลย โชคดีฝุดๆอ่ะทุกคนโยจะมาลองเล่นดาวกระจายน้ำดีกว่าไหนซอมบี้มานี่เร็ว เจอแล้วตัวหนึ่ง นี่แน่โอ้โหปลาไม่โดนเราต้องปาให้มันตรงจุดนะฮะทำการดาวกระจายน้ำอาจารย์จ้อนี่โอ้โหโดน damage หนึ่ง โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยมันปากี่ดอกอะ โอ้โหมันปา 4-5 ดอกแต่ไม่ตายฮะไม่ตาย ถ้าเรา ปาไฟโอ้ยเดี๋ยวมันติดมันติดมันติดติดแงกติดแงกติดแงก เฮ้ยมันตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งเหรออ๋อหรือว่ามันปวกกัดอีกแล้วเหรอปวกนี่มันกัดดีจริงๆแล้วปวกอะ เงินนะมาเรามาขายของในธนาคารหน่อยดีกว่าโยมีไม้เยอะมากโยขอขายไม้สัก10 อันให้ครบนี่ไง200ได้แล้วมาครบ200ก็ได้แล้วป้อมรักษา แต่ว่าเราต้องมาอัปเดตเจ้าป้อมไอไฟฟ้าหน่อยมาเอาไว้ตรงนี้เลยครับอ่ะจึ๊บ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  นี่ของดีมีราคามา กดปุ๊บเยียวยาฉันด้วยเด้อ <laughs> โอ้ยของดีฝุดๆอ่ะ มานี่เราครับได้เป็น เกราะทอง มาเดี๋ยวโยขอมาเก็บของก่อนนะว่าอะไรมันมีจำเป็นอะไรไม่จำเป็นมั่งเอาพวกนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ พวกอัญมณีอุ๊ยดอกไม้ดอกไม้ ไม่รู้คาบไว้ไหนคาบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันส่วนถังขี้ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปขี้เอา มาเรากินให้อิ่มหลำสำราญก่อน ตรงนี้ต้นไม้เยอะเราก็เอามาปลูกนี้ด้วยอะปลูกตรงนี้เพื่อให้ปลวกมากินดอกไม้เราพระจันทร์เต็มดวงสุดยอดพระจันทร์เต็มดวงทุกคนตอนนี้โยมีหาเสบียงของได้เยอะแล้วตอนนี้มีเวลาหาเสบียงของได้เยอะเลยดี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 มาขอตักก่อนเลยดูเพชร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 โอ้โหโชคดีฝุดๆเลยและเหมือนตรงนี้จะมีพวกหมาป่านี่ไงเจอแล้วมาหมาป่ามานี่ รีบขุดหาแร่ก่อนเพื่อไปอัปเดตบ้านเรา เฮ้ย ทำไมเวลานี้เราไม่ไปสร้างกำแพงบ้านเราเลยล่ะ เออจริงด้วยไปไปสร้างกำแพงบ้านเราดีกว่าลืมไปเลย พระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ดีเลยฮะเรามีเวลาในสร้างบ้านเรา มาเรารีบก่อนรีบก่อนขอตัดไม้ตรงนี้ทิ้งหน่อยแล้วกันโอเคตัดทิ้งให้หมดตัดทิ้งให้หมด ตัด อุ้ยเช้าแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันเช้าแล้วครับตอนนี้ มาทำแบบ อีกหลายๆอันเลยมา18อันน่าจะพอเนาะ มาสองกำแพงนี้ กำแพงทองโอ้โหกว่าจะตั้งนี่นานเลยเนี่ยอันนี้ รีบตั้งก่อนรีบตั้งรีบตั้ง แล้วก็เอาต้นไม้วางเพิ่มเร็ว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  นี่แน่เอานี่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  เราวางป้อมปืนไว้จุดนี้เลยนี่ มายารักษา มา เราสร้างเป็นกำแพงเหล็กแล้วกันนะ โอ้ยมืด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 เรารีบจุกก่อนมาจุกตอนนี้เลยแล้วกันนะได้แล้วเรารีบกลับฐานเรากลับฐานเราด่วนเลย โอ้ไม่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันมากัดถึงตรงนี้เลยเนี่ย โอ้ทุกคนฟวยแล้วครับตอนนี้เราฟวยแล้ว ทำการป้อมเยียวยาป้อมเยียวยา โอ้โหโอ้โหมาตรงนี้ ไอ้เจ้ยหินไม่พอ มาดาวกระจายน้ำจัดการเลยนี่แน่ ตายสักที <laughs> โอ้โห ดูเดือดมาก ตอนนี้ก็เหล็กเราก็หมดแล้วก็เงินก็หมดด้วยกับทองด้วยต้องการ3อย่างนี้อย่างมากเลย แล้วก็ ที่ปลูกต้นไม้เผื่อด้วย ตอนนี้โยก็ได้ที่ปลูกต้นไม้มาตั้ง44อันถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะโยว่าจะอยู่บ้านไกลๆหน่อยเพราะว่าซอมบี้นะมันชอบ มาบ้านเราอะไม่รู้เป็นไรนะ นี่สว่างจ้าเลยมันจ้าเหลือเกิน มาจุดให้มันแบบเยอะๆเลยแถวนี้เพราะว่าแถวนี้ค่อนข้างมีของดีเยอะมาก จุดกันจุดกันโอ้โหเงินเยอะจริงๆเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใครโจมตีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยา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 โอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้โห โดนหนามเผาวันจิ้มเลย เมื่อกี้นี่เกือบแล้วนะครับเนี่ยแต่ดีนี่ที่ปลอดภัยมาได้ โอ้โหได้มาอีกแล้วอันนี้ <sighs> ดีจังเลยได้มา2อันก็ตั้งมาตั้ง2เสา2อันเลยนี่แหละ <laughs> ตั้งเลยมาเราจะตั้งสักสองอันเลยดีกว่าครับนี่อยู่นี่มาเลยนี่ได้มาเรียบร้อยแล้วโอ้โหโชคดีมาก มาอัพของอันนี้เพิ่มหน่อยเอาตั้งไว้ตรงไหนดีตั้งไว้ตรงนี้เผื่อตรงนี้เผื่อ อันนี้โยได้มาเป็นเครื่องปิ้งบาร์บีคิวอ่ะมันทำอะไรได้อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาตั้งนี้ดิ นี่ แล้วไงต่อจึ๊บ โอ้โหสเต็กไหนกินสิ รสชาติช่าง อร่อยเหลือเกิน ครับปลูกหน่อยปลูกหน่อยเรามีขี้อยู่ใช่ไหม เอาขี้มา แปะเอาแปะเข้าไปเอาแปะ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 เรียบร้อย ทำเบ็ดตกปลาด้วยดีกว่ามาเผื่อโยได้ทำ อัญเชิญบอสด้วยเบ็ดตกปลาจ๋าเบ็ดตกปลาแยงแมงมุมเรายังไม่มีอ่ะ มาแยงมุม เบ็ดตกปลาอันนี้แล้วก็แบบเพชรเรียบร้อยปลารีบหนีก่อนรีบหนีก่อนไปไปไป มานี่เลยพวกซอมบี้มานี่มานี่โอ้โห โดนเต็มเต็มเลย เข้ามาดิครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยตามฉันมาตามฉันมามานี่เลย ก็มาอยู่ตรงจุดตรงนี้ดีกว่าเราไม่โยนี่ไม่ค่อยได้มาจุดตรงนี้นะเพราะมันไกลจากบ้านเรามากโอ้โหลืมไปลืมดูตรงนี้เลยชุดเกราะเราใกล้พังแล้วนี่โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะเดี๋ยวโยต้องรีบกลับบ้านเพื่อเอาไปซ่อมหน่อยละ โอ้โหนี่ขนาดเพิ่งมาจุดตรงนี้เลยเนี่ยได้มาเจอคนป่าแฮะโอ้โหคนป่าใส่หน้ากาก โอ้โหไอ้ผู้หญิงนั่น ไอ้เด็กผู้หญิงนั่นโอ้โหมัน โผล่มาตรงนี้เลยเนี่ย ปืนใหญ่ไม่จัดการฉันจัดการเองเอ้ยเอ้ยเอ้ยถึงจะเป็นผู้หญิงก็ตามฉันก็ตีมันได้ ไปซ่อมก่อนซ่อมก่อนกำแพงเพชรเรากำแพงเพชรเราโอ้โหกำแพงอื่นพังไปแล้วครับตอนนี้ ช้าแล้วครับตอนนี้ วิวเกือบไปแล้ว โอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Mine Survival นะฮะหากใครอยากดูโยเล่นต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โยด้วยครับตอนนี้โยขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye โอ้ยต้องซ่อมอีกแล้ววะเนี่ยกำแพงทั้งหลายเนี่ย หากน้องๆชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะหากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของโยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ